อ่าทุน ทุนการศึกษานะคะจากคุณ singharat หิรัญชนะภูวดลนะคะหรือน้องสิงโตของโรงเรียนหนองแวงเราจำนวนและและคุณแม่นะคะคุณแม่นวลแดงนะคะ จำนวนหกทุนทุนละ หนึ่งพัน บาทและสมทบทุนจากแฟนคลับนะคะอีกสี่ทุนทุนละห้าร้อยบาทนะคะ ลำดับที่หนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งเด็กชายสุภกิจอันหนองวง เอาเสียงปรบมือด้วยนะคะ ลำดับที่สองนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองเด็กชายพานุวัฒน์ณวงศ์ค่ะ ลำดับที่สามชั้นประถมศึกษาปีที่สามเด็กหญิงนรินทร์ชัยสน ลำดับที่สี่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่เด็กชายณัฐวุฒิวิระหาร ลำดับที่ห้าชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าเด็กหญิงชนิดาศรีพนม
ยังไม่เห็นเลยค่ะพี่สิงโตด้วย
ลำดับที่หกชั้นประถมศึกษาปีที่หกเด็กหญิงพรชิตาภูเพชร และทุนการศึกษา ร่วมร่วมกับน้องสิงโตจากแฟนคลับนะคะมีสี่ทุนทุนละห้าร้อยบาทเด็กหญิงลลิตาทิมนตรีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ
บี ซองลืมซอง
เด็กหญิงสันติชายิ้มละไมนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ
ตั้งใจเรียนนะครับ
เด็กหญิงพรศิรินาคคุณบุตรนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ
โอเคครับ
และเด็กหญิงกรกนกนายชัยเพิ่มนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ
ตั้งใจเรียนนะครับ
ขอขอบพระคุณน้องสิงโตเป็นอย่างสูงและและคุณแม่เป็นอย่างสูงได้ข่าวว่าน้องน้องสิงโตจะ คุยอะไรกับน้องๆเพื่อสร้างความฝันแรงบันดาลใจ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจนะคะคุณแม่ยืนอยู่กับน้องเลยค่ะคุณแม่คะ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้น้องขอเชิญน้องสิงโตเลยนะคะ
ครับ คุณครูไม่ให้ผมเตรียมเลย ครับ
ก็ ครับ
ครับผม
แม่มึง
ฮัลโหลโอเค
แม่หวัดดี
ครับผมก็สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยนะครับ น้องๆเด็กๆด้วยนะครับ ก็เอ่อวันนี้ก็พี่สิงโตก็ดีใจมากๆนะครับที่ที่ได้กลับมาเยี่ยม น้องๆนะครับ ในวันเด็กปีนี้ด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ ต้องบอกว่า วันนี้ก็เห็นน้องๆหลายคน อันนี้คืออยู่โรงเรียนเทศบาลบ้านหนองแวงทุกคนเลยไหม อยู่ไหม
ปีนากับมาใหม่
ข้างหน้าอยู่ไหมเนี่ยข้างหน้านะ อยู่ปไหนนะอยู่ปไหน
มาใหม่เด้อนนแดง
ปไหนครับ
มาใหม่เด้อ
ปห้าอันนี้ตัวอันนี้ตัวนี้ปไหน
แม่นนแดงตัวเนาะ ค่ะสวัสดีค่ะ จ้า
ปหนึ่งกินไอติมอย่างเดียว ครับก็
กับหลานนั่น
พี่สิงโตก็ดีใจเนาะที่ที่ได้กลับมาแล้วก็ ตอนเด็กๆที่ที่ที่เรียนอยู่ที่นี่นะครับ ก็เคยได้ทุนวันเด็กนะครับ เหมือนกันนะครับ ผมก็ตอนนี้มีโอกาสที่ช่วยเหลือนะครับ น้องๆได้ก็อยากให้ทุนการศึกษาน้องๆนะครับ ก็ฝากน้องๆว่าอยากให้ทุกคนเป็นเด็กดีนะครับ แล้วก็กตัญญูแล้วก็ตั้งใจเรียนนะครับ ผมก็ แล้วก็เป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่นะครับ แค่นี้พ่อแม่ก็ดีใจแล้วครับ ผมก็ขอบคุณท่านอาจารย์ด้วยนะครับ ขอบคุณท่านผอด้วยนะครับ ผมในวันนี้นะครับผมขอบคุณมากครับ
มา
ขอบคุณครับ
แม่ มากอดด้วยนั่นน่ะหลานนั่นน่ะ ขอถ่ายรูปหน่อย โต ขอถ่ายรูปด้วยหน่อยจำได้ไหม ถ่ายรูปด้วยหน่อยครับลูก จำได้ไหม เข้าไปเลยค่ะ เข้าไปถ่ายรูปเข้าไปเลยค่ะ เอาป่ะ
ลำดับต่อไปนะคะจะเป็นพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งนะคะขอขอเรียนเชิญ สมาชิกหนองแวงทุกท่านนะคะร่วมตักบาตรเสร็จแล้ว